พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 6 กันยายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณอาซาโมอาโจเซฟ โอโมโน เกรเตอร์แอคคลากานา ในหัวข้อเรื่องการวางใจในพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม1เปโตรบทที่ 5 ข้อ 6 ถึง 11 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1เปโตรบทที่ 5 ข้อ 7 จงละความกังวลกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย คุณอาซาโมอาโจเซฟโอโมโน เป็นพยานว่า
ช่วงที่เรียนในระดับมัธยมปลาย วิชาภาษาฝรั่งเศสเป็นวิชาที่ยากที่สุดสำหรับผม ผมไม่ค่อยสนใจวิชานี้ และครูก็สอนไม่เข้าใจ ดังนั้นผมจึงมีปัญหากับวิชานี้ และได้คะแนนไม่ดีด้วย ด้วยความวิตกกังวล ผมเริ่มเกลียดวิชานี้ และอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ผมไม่ขอพบเจอกับวิชานี้อีกต่อไป เมื่อผมเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย ผมได้เรียนรู้ว่า ผมต้องเรียนในวิชาที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสหลายวิชาด้วยกัน ความกลัวครอบงำผม และผมสงสัยว่าจะผ่านวิชาพวกนี้ไปได้อย่างไร ผมอธิษฐานด้วยความไม่สบายใจ และขอให้พระเจ้าประทานทางออกให้กับผม ผมมีความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่า พระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของผม หลังจากที่ผมอธิษฐาน พระเจ้าประทานความกล้าหาญและทำงานในจิตใจให้ผมสนใจในวิชาภาษาฝรั่งเศสอย่างไม่คาดคิด ผมมีอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสที่ยอดเยี่ยม และได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ด้วยการวางใจในพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผมเรียนรู้ได้อย่างง่าย ผมเก่งวิชาภาษาฝรั่งเศส และสอบผ่าน ในที่สุด ผมก็กลายเป็นผู้ช่วยสอนด้วย นี่เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม เมื่อผมมีปัญหา หรือภาระไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร เราสามารถหันไปหาพระเจ้าได้ และเราแสดงความกังวลใจต่อพระเจ้าในขณะที่อธิษฐาน พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะเสริมกำลังแก่เรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าแบกภาระ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน นักเรียนที่กังวลเรื่องโรงเรียน ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อตกอยู่ในความกลัว และขอประทานความมั่นใจแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับปัญหามากมาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ